พบกับปฏิบัติการทั่วไทยที่จะตามหาศิลปินหน้าใหม่ สู่สังกัดค่ายเพลงอาร์สยาม ใน The Rsiam Presented by HILUX REVO และผู้ชนะเลิศจะได้เป็นศิลปินคนต่อไปของค่ายอาร์สยาม พร้อมรางวัลรถกระบะ Hilux Revo หนึ่งคัน และเงินรางวัลอีก หนึ่งแสน บาท รวมมูลค่านับล้านบาท
หนึ่งคนคนนี้ คนที่ผิดหวัง
ดาวกลางดินเจ้ากลับคืนถิ่นหรือยัง ดาวดวงน้อยยังคอยหวัง
ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ออกอากาศครั้งแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและออกอากาศซ้ำเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีศิลปินคนต่อไปของค่ายอาร์สยามอาจเป็นคุณ
The Rsiam Presented by HILUX REVO.